สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้กลับพบกับ BY Station นะครับ วันนี้นะครับ BY Station จะพาทุกคนมาลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส สาม กันนะครับ โดยวันที่เราอัดกันตอนนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็เวลา หกโมงยี่สิบหก นาที โดยคนละครึ่งเฟส สามเนี่ยจะลงทะเบียนวันนี้เป็นวันแรกเริ่ม หกโมงนะครับ เบื้องต้นนะครับ คนที่จะเข้ามาลงทะเบียนก็เข้ามาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 คนละครึ่ง ดอท คอม นะ นี่ตรงนี้นี่คนละครึ่ง ดอท คอม นะ จะเข้าทางโทรศัพท์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตได้ทั้งหมดนะ นี่ผมเข้าทางแท็บเล็ตเพื่อจะได้ให้ดูชัดเจนนะครับ แล้วก็เช็คสิทธิ์กันตรงนี้นะครับ สิทธิ์คงเหลือนะครับ ก็คือเขาจะลงทะเบียนกันจนกว่าสิทธิ์จะเต็ม ตอนนี้ก็เหลือสิทธิ์อยู่ ยี่สิบห้า ล้าน ยี่สิบหก ล้านสิทธิ์แหละ เก้าแสนกว่านะครับ ก็เรามาลงทะเบียนกันเลย วี อาร์ ในส่วนของการลงทะเบียนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เข้าลงทะเบียนได้เลย กดคลิกลงทะเบียนนะครับ สำหรับประชาชนนะฮะ ก็จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขของตัวคนละครึ่งเฟส สาม นี้ระยะที่ สาม นี้อยู่นะครับ โดยที่เน้นย้ำเลยก็คือว่าจะมี สี่ โครงการรัฐ สี่ โครงการใหม่นะ โดยในการเลือกอันนี้ก็จะเลือกได้แค่เพียง หนึ่ง โครงการเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะที่เคยลงแล้วไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งหรือเฟสสองมาก่อนนะครับ หรือยังไม่เคยต้องลงทะเบียนทุกคนนะ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องลงทะเบียนด้วยวิธีนี้ ถ้าเกิดว่าคนที่เคยลงด้วยเฟสหนึ่งเฟสสองมาแล้ว เคยใช้แล้วนะครับ ไปลงที่แอปเป๋าตังก็ได้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เพื่อผ่านไปหน้าถัดไป แล้วก็จะมี field ต่างๆ ให้กรอกนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว อันนี้ผมดูแล้วส่วนที่จะมีโอกาสผิดกันก็คือ ในส่วนของด้านด้านหลังบัตรประชาชนนะครับ ก็พิมพ์ดูดีๆแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าพิมพ์ผิดมันจะขึ้นเป็นสีแดงๆนะ แต่ถ้าเกิดพิมพ์ถูกมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินให้เรานะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เขาจะส่ง โอ ที พี กลับมาให้เช็คให้ดีว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนด้านล่างได้เลยครับ หลังจากนั้นเมื่อกดแล้วเขาจะให้เราทวนข้อมูลนะ เราก็กลับไปทวนข้อมูลเราก่อนว่าทุกข้อมูลนั้นทุก field นั้นถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องกดยืนยันนะครับ แล้วระบบจะส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ รอรหัส โอ ที พี นะฮะทางโทรศัพท์นะครับ อ่า สักครู่เดียวเท่านั้น อันนี้ผมแป๊บเดียวได้แล้ว ก็จะได้รหัส โอ ที พี มากรอกนะฮะ แล้วก็กดยืนยัน โอ ที พี เรียบร้อย อันนี้จะขึ้นแล้ว ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว โดยดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไข และโครงการจะส่งผลไปทาง เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วันนะครับ ก็เพียงเท่านี้ ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วภายใน สาม วันอย่างที่ทางโครงการแจ้งนะครับ ก็คือรอว่าผ่านหรือเปล่านะ โดยสิทธิ์โครงการนี้นะครับ สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์นะครับ ณ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ยี่สิบห้า ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการลงทะเบียนนะ ใครติดปัญหาอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเราจะช่วยดูช่วยแก้ปัญหากันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ลงแล้วก็มาแชร์ข้อมูลกันด้วยก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ